ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีแดงนะคะ รหัสขอไข่ 29 รหัสขอไข่ 29 เซตนี้ 990 บาท 990 บาท สามารถนำไปตัดชุดไทยได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ จะตัดเสื้อกับผ้าถุง จะตัดเสื้อกับกระโปรง หรือว่าจะไปออกแบบดีไซน์ตัดเป็นชุดเดรสคุณลูกค้าก็สามารถเลือกตัดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ราคาเซตหนึ่งแบบนี้ 990 บาท ราคา 1 เซตแบบนี้ 990 บาท รวมไปถึงนะคะ วันนี้คุณลูกค้าที่กดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นมูลค่า 110 บาท แถมให้ฟรีอีก 1 ชุดด้วยสำหรับของแถมตรงนี้ ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าตัดชุดผ้าไหม ลายแพรวาสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าตัดชุดลายแพรวานะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปใช้งานได้เลยนะคะ สั่งซื้อผ้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะได้ผ้าไปแล้วคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าอัดผ้ากาวเต็มผืน จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าตัดชุด ผ้าไหมลายแพรวาเซตนี้สีแดงเซตนี้สีแดงสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาเซตนี้สีแดงสวยมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะ990 บาทค่ะ 990 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ได้ผ้าลายตรงนี้ 2 หลาค่ะ แล้วก็ได้ผ้าพื้นตรงนี้อีก 2 หลา ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรขนาดหน้าเมตรเลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนุ่มอยากให้ได้ดูได้ชมลายผ้าใกล้ๆแบบนี้ค่ะ ลายผ้าใกล้ๆนะคะ สวยงามมากๆเลยคุณลูกค้าขาขอให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะ ลายผ้านะคะ ว่ามีความสวยนะคะ คมชัดสวยงามมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 จากงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะ ผ้าพื้นตรงนี้ค่ะ ผ้าพื้นตรงนี้นะคะ สีแดงค่ะ สีแดงเลือดนก หรือที่เรียกว่าสีแดงกล่ำนั่นเองคุณลูกค้าค่ะเส้นยืนเป็นสีดำแล้วทอด้วยสีแดงค่ะ จะเป็นสีแดงที่สวยคลาสสิกค่ะ จะเป็นสีแดงที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ ไม่ใช่สีแดงแป๊ดแล้วก็ไม่ใช่สีแดงพาสเทลนะ เป็นสีแดงที่มีความสวยนะคะพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสีแดงอยู่แล้วเนาะนำไปสวมไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าขา Merry Christmas and Happy New Year นี้นะคะสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟรหัสนะคะขอไข่ 29 รหัสขอไข่ 29 คุณลูกค้าบอกกับแอดมินแบบนี้ได้เลยนะคะ จะรับกี่เซตแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ราคา 1 เซตแบบนี้ 990 บาทค่ะ ราคา 1 เซตแบบนี้ 990 บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 คุณลูกค้าคะกดไลค์หรือยัง กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเรียบร้อยแล้ว เรานะคะ ทางร้านนะคะ แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ สิทธิพิเศษมากมายนะคะ ก็คือจัดส่งฟรีนะ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย ไม่บวกเพิ่มนะ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้าน 990 บาทเหมือนเดิมค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนคุณลูกค้าแจ้งด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ รับเซตนี้ไปเลยคุณลูกค้าขาพื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษ ไม่บวกเพิ่มทุกกรณีคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆนะคะ งานผ้าไทยสวยๆรวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นของแถมที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดเตรียมไว้ให้นะคะ รหัสขอไข่ 29 รหัสขอไข่ 29 ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีแดงเลือดนกเซตนี้ รหัสขอไข่ 29 แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยจะรับกี่เซตนะคะ คุณลูกค้าจะซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่ง คุณลูกค้าจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจอย่าลืมจดเบอร์โทรศัพท์ไว้นะ 0890416008 ค่ะพี่สามารถนำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะนำไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลยจะได้ส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชม เพราะว่ามีหลากหลายรหัสแล้วก็หลากหลายเฉดสีมากๆด้วยนะคะ กับงานผ้าไทยลายแพรวาสุดคลาสสิกแบบนี้นะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีแดงเลือดนกเซตนี้ รหัสขอไข่ 29 990 บาทจ้า